The Scary สนับสนุนโดย ห้างทองแม่กิมเฮีย ห้างทองแม่กิมเฮียนะครับ ซื้อขายทองรูปพรรณนะครับ แล้วก็มั่นใจได้เลยว่าเขาขายมากว่า สามสิบ ปีแล้ว ตั้งแต่รุ่นคุณแม่เลย แล้วก็ที่นี่ครับ มีระบบการออมทองผ่าน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ ขั้นต่ำหนึ่งร้อย บาท อยู่ที่ไหนก็ออมทองได้ เหมือนเราหยอดกระปุกไว้ทุกวันนะฮะ แต่พอทุบกระปุกมาเราได้ทองนะครับ ใครที่สนใจก็ที่ Facebook ฮะ ห้างทองแม่กิมเฮีย โดยเอกพันธ์พร้าวครับ ไปฟังกันครับ เรื่องนี้ฮะ
ครับ
ผีหวงบ้านเป็นยังไงครับพี่โน้ต
ครับ ครับ ย้อนกลับไปครับ ราว ๆ ปี สี่สิบ นะครับ ตอนนั้นน่ะผมทำอู่มอเตอร์ไซค์อยู่ แล้วก็มีแฟนอยู่คนหนึ่ง
อืม
อะนะครับ ต้องบอกงี้ครับว่า ในยุคนั้นน่ะ ช่วงปี สี่สิบ น่ะ ผมยังใช้มอเตอร์ไซค์แบบ สอง จังหวะอยู่แบบ แอล เอส นะครับผม
อ่า
โทรศัพท์ที่ใช้มันก็ไม่ใช่สมาร์ตโฟนนะครับ มันก็จะเป็น Samsung แบบ แบบที่เป็นปุ่มกดฝาพับ เงี้ย เมื่อก่อนอะ ใช่ไหมครับ
อือฮึ
ต้องบอกงี้ครับว่า ทางญาติของแฟน ๆ ผมอะ ของ อ่า ของแฟนผมอะนะครับ ทางญาติ ๆ เขาเนี่ย ก็เหมือนมี เหมือนมีการติดต่อมาหาแฟนผม
ครับ
ตอนนั้นน่ะผมนั่งทานข้าวอยู่ที่บ้านนะครับ ปิดร้านแล้ว อะไรแล้ว เขาคุยกันสักพักหนึ่ง แฟนผมวางสาย แล้วก็เหมือนกับพูดกับผมอะ คือแฟนผมก็จะเรียกผมว่าป๊านะครับ บอก "ป๊า พี่สาวเขาอะ ลูก อ่า พี่เขยอะเขาจะย้ายมาอยู่กรุงเทพ
อืม
อยากจะให้หาบ้านแบบเป็นบ้านมือ สอง หน่อย เขาพอ เขา เขามีงบประมาณไม่เกิน สองล้าน อะไรประมาณนี้ หาได้ไหม?"
ครับ
ผมก็บอก "โอ๊ย ไม่เกิน สองล้าน มันจะไปหาที่ไหน"
อืม
นี่ แล้วยิ่งถ้าเป็นบ้านเดี่ยวด้วยมันยิ่งยากเลย เอางี้ ว เดี๋ยวลองดูให้ เดี๋ยวดูให้พรรคพวกให้แล้วกัน อะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
เมื่อก่อนผมไม่ได้เล่นเฟซบุ๊กนะ ก็ต้องแบบคอยถามพรรคพวกในกลุ่ม อะไรประมาณนี้ เรื่องนี้ก็ ผมก็ต้องใช้คำว่า ก็หาด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย ซึ่งผมไม่ค่อยมีเวลา ณ ตอนนั้นนะครับ พอผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง กลับมาบ้านครับ แฟ รับแฟนกลับมาบ้าน พี่สาวโทรมา แฟนผมบอกว่า "อ้าว เขาได้บ้านแล้ว เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องหาแล้ว" บอกเออ
อืม
ดี ดีใจด้วยได้บ้าน ถาม ผมก็ถามว่า "บ้านอยู่ไหน แถวไหน อะไรยังไง?" ก็บอกว่า เขาก็บอกว่าอยู่ เอาเป็นช่วง เป็นว่าปริมณฑลรอบนอกแล้วกันนะครับ เป็นแถบปริมณฑลก็แล้วกัน เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง เป็นหมู่บ้านเก่านะครับ นะ แล้วทีนี้เขาบอกว่า "อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ เดี๋ยวมาช่วยกันหน่อยเขาจะทำบุญบ้าน
ครับ ครับ
เดี๋ยวเขา" เพราะช่วงตอนที่เขาโทรมาเนี่ย เขาให้ช่างเข้าไปรี เรโนเวตด้านในบ้านใหม่อยู่ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนั้นผมยังไม่เห็นตัวบ้านนะ ผมไปเห็นทีเดียวเนี่ย ก็คือวันที่ไปทำบุญบ้าน
อืม
เขาบอกให้ผมอะหาเวลาหยุดนะ ถ้าหยุดได้ก็หยุด ก็ปิดร้าน แล้วก็ไปช่วยกันต้อนแขกหน่อย เขา เขามีญาติแบบมีญาติที่อยู่ในกรุงเทพอะ เขาก็จะมา จะมาช่วยร่วมทำบุญด้วย แล้ว แล้วก็จะอาจจะมีโต๊ะจีนด้วย แบบนี้ ใช่ไหมครับ
ครับ
ผมก็โอเคไม่มีปัญหา พอถึงวันไปครับ ผมก็ไป ซึ่งมันเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งอะครับ บ้านหลังเนี้ย ผมไป ผม พอผมเข้าไปเนี่ย ต้องบอกลักษณะบ้านก่อนว่า พอเข้าไปในซอยหมู่บ้านเนี่ย เป็น สาม ซอยสุดท้าย ซ้ายมือเลี้ยวเข้าไปเนี่ยสุดทางเนี่ย ทางด้านซ้ายมือจะเป็นบ้านล้อมรั้วขนาดใหญ่
อืม
ผมกะไม่ถูกว่า น่าจะ น่าจะ สอง ส ประมาณ สองสามร้อย วาได้ หรือว่าเกิน ผมว่าน่าจะเกินนะ น่าจะไร่หนึ่งได้อะ เพราะใหญ่มาก บ้านล้อมรั้ว แล้วมันเป็นบ้านเดี่ยวแบบ สอง ชั้นน่ะคุณนัท ลักษณะตกแต่งสไตล์บ้านมันกึ่งกึ่ง modern กึ่ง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 โรมันแบบสมัยก่อนนะฮะนึกออกใช่ไหมครับ
ครับ
บ้านอ่ะคือตัวบ้านอ่ะจะจะสร้างด้วยด้วยอิฐมอญประมาณอิฐแดงเป็นบ้านแบบเก่า
อืม
แต่ตอนผมดูตัวบ้านอ่ะขนาดบ้านมีการ renovate แล้วนะผมรู้สึกอันดับแรกนะเอ๊ะทำไมรู้สึกมันเศร้าๆจังเลยว่าบ้านหลังนี้
โอ้
ผมรู้สึกแค่แค่รู้สึกว่าเออมันดูเหงาๆเศร้าๆแบบตัวบ้านเหมือนกับอาจจะเป็นว่าไม่มีใครอยู่มานานจนร้างอะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่รู้ผมก็เลยไม่ได้สอบถามตอนแรกยังไม่ได้สอบสอบถามรายละเอียดอะไรมากมายก็ช่วยกันดูแขกดูอะไรจนมีรถตู้คันหนึ่งเข้ามาซึ่งเป็นญาติของทางเขานะฮะไปรับพระมารับพระซึ่งรับมาข้างล่างก็จะมีอาสนะเตรียมเรียบร้อยแล้วตรงหน้าบ้านด้านล่างนะครับผมก็นิมนต์ช่วยกันนิมนต์พระเข้าไปนั่งทีนี้ก็มีการทำนู่นทำนี่ทำนั่นใครจะใครจะมารับศีลพรก็เข้ามา
อืม ครับ
แขกที่เยอะมากส่วนใหญ่เขาจะนั่งรอที่โต๊ะจีนที่อยู่ด้านนอกหน้าบ้านนะครับ
อืม
เพราะว่าเราจะกางเต็นท์เอาไว้ด้วยพอถึงเวลาพระสวดเนี่ยแฟนผมอะเขาก็จะเรียกผมเข้าไปนั่งเพื่อรับศีลรับพรส่วนญาติญาติของทางพี่สาวเขาก็อยู่จะอยู่ในครัวซึ่งจะทำสำรับอาหารอ่าสำรับอาหารของทางพระเนี่ยทางต้องบอกว่าทางโต๊ะจีนเป็นผู้จัดการ
ครับ
จัดการให้ส่วนส่วนแม่บ้านเนี่ยเขาก็จะกินเฉพาะของเราเองจะแยกกันนะฮะทันทีที่ผมเข้าไปนั่งเนี่ยผมจะนั่งอยู่ตรงตรงหน้าพระนำสวดนะครับผม
อืม
แต่ว่าด้านหลังผมจะอยู่ต้องบอกว่าอยู่เกือบชิดกำแพงกำแพงบ้านเลย
ครับ
ผมก็นั่งผมก็นั่งแบบพนมมือไปแฟนผมจะนั่งอยู่กับพี่สาวด้านหน้าผมพี่สาวเขานะฮะผมก็นั่งไปแล้วก็ฟังสวดไปสักครู่หนึ่งมันรู้สึกแปลกๆอะคุณนัท
อืม
ผมรู้สึกอะไรรู้ป่ะ
อะไรครับ
กลิ่น
กลิ่น
ผมได้กลิ่นคาวเลือดแรงมาก
อุ๊ย
เหมือนยิ่งสวดยิ่งกลิ่นยิ่งแรงขึ้นอ่ะ
เออ
ผมก็เลยแบบเอ๊ะกลิ่นมันตอนแรกผมผมคือตอนนั้นตอนนั้นต้องใช้คำว่าผมอะมีความคิดสองอย่างเข้ามาพร้อมกันคือข้อแรกกลิ่นมันผิดปกติข้อที่สองคืออาจจะเป็นกลิ่นลาบเลือดที่เขาทำหลังบ้านหรือเปล่า
เออ โอเค
แต่ผมอะจะจะจะเอนเอียงไปทางเลือดเลือดแปลกๆมากกว่าเพราะว่าผมอะเคยเคยเคยผ่านงานกู้ภัยนัดผมเคยเก็บศพที่มีเลือดแบบท่วมและได้กลิ่นมาแล้วคือถ้ามันกลิ่นนั้นเลยอะ
อืม
มันเป็นกลิ่นเลือดคนมากกว่ากลิ่นกลิ่นกลิ่นลาบเลือดอะซึ่งมันคนละกลิ่นกันอะ
ครับ
แต่ผมก็พยายามแบบใจดีสู้เสือว่าอ่ะก็มองแบบมองซ้ายมองขวาเอ้ยผมก็ไม่เห็นอะไรนะก็เงยหน้าพอเงยหน้าเนี่ยระดับสายตาก็คือจะเห็นพระนำสวดใช่ไหมครับเป็นแต่ก็ผมจะเห็นหลวงพ่อท่านนั้นน่ะเหมือนท่านกำลังสวดอยู่แล้วก็ลืมตา
เออ
ลืมตามองมาทางผมนะแล้วก็หลับตาแล้วก็ลืมตาอีกคือสลับอยู่อย่างเงี้ยสักพักหนึ่งเลยยิ่งพอสวดมากขึ้นน่ะต้องใช้คำว่ากลิ่นมันใกล้ตัวผมมากเลยนะ
อืม ครับ
ผมก็พยายามแบบคงไม่มีอะไรหรอกมั้งก็เหมือนกับสะกิดแฟนเอานิ้วไปสะกิดบอกตัวบอกม้าม้า ข้างหลังบ้านอ่ะวันนี้เขาทำอะไรบ้างอ่ะ
เออ
วันนี้เหรอก็จะมีก็จะมีลาบก้อยลาบดิบลาบเลือดอะไรพวกนี้บอกว่าอาหารอาหารพื้นบ้านของของทางญาติของทางพี่เขยเขาอะที่มาซื้อบ้านบอกอ๋ออ๋อโอเคทำไมเหรอเปล่าเปล่าป้ารู้สึกว่ากลิ่นมันแรงจะรบกวนพระหรือเปล่าบอกอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าไปดูให้ แฟนผมก็เดินเข้าไปดูนะฮะ เขาเดินเดินไปเดี๋ยวนั้นเลยนะเดินเข้าไปดูปุ๊บ สักพักหนึ่งก็เดินกลับมา
ครับ
แต่แฟนผมไม่ได้พูดอะไรเขาเขาเหมือนพยักหน้าแบบผมก็แบบอ๋ออ๋อโอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันอะไรน่าจะประมาณนี้เขาก็นั่งแบบสวดแล้วก็รับจนสวดเสร็จครับ
อืม
สวดเสร็จก็มีการเลี้ยงข้าวพระใช่ไหมครับพระเลี้ยงเพลพระ ผมก็ออกมาช่วยหน้าบ้านก็คือมาช่วยเหมือนกับมาช่วยดูแขกดูอะไรที่โต๊ะ ผมมองไปไกลในซอยอ่ะ บ้านหลังแรกๆตรงปากซอยซึ่งมันไม่ได้ห่างจากบ้านตัวบ้านนี้มากนะ
ครับ
ประมาณประมาณสี่ห้าหลังอ่ะผมเห็นมีคุณป้าคนหนึ่งฮะใส่ผ้าถุง นะฮะ แบบยืนแบบเสื้อกล้ามยืนยืนยืนแบบยืนมองนะ
เออ
ผมก็เหมือนกวักมือเรียกอ่ะก็คือ ต้องบอกว่าคนในซอยก็สามารถเข้าเข้ามาทำบุญร่วมได้อะไรประมาณนี้
อืม อืม
ผมก็เลยแบบเดินไปถามป้า ป้าทำบุญด้วยไหมอาหารอาหารเขาเลี้ยงฟรีเข้าไปทานด้วยก็ได้ป้าคนในซอยเขาก็มากัน ป้าเขาก็แบบเหมือนเขาชะโงกมองบ้านบอกอ๋อแล้วอันนี้ใครมาซื้อบ้านอ่ะผมก็บอกว่า อ๋ออันนี้เป็นของพี่เขยพี่เขยแฟนผม
ครับ
อ๋อเหรอ แล้วซื้อไปเท่าไหร่อ่ะไม่รู้นะแต่เขาบอกงบประมาณไม่เกินสองล้านอ่ะ
อืม
ว่าอืมอืมป้าเขาแบบเหมือนเขาจะพูดแต่ไม่พูดอ่ะ ผมก็แบบมีอะไรหรือเปล่าป้าบอกอ๋อไม่มีอะไรจ้ะไม่มีอะไรจ้ะก็แปลกๆปกติบ้านหลังนี้ไม่ ไม่มีคนมา มามานานแล้วเห็นว่ามีคนมาอยู่มาซื้ออยู่ก็เลยเดินมาดูหน่อย
อ้อ
ป้าไม่รบกวนแล้วกันแล้วป้าก็หันหลังรีบเดินเข้าบ้านไปเลย
โอ้
แต่ผมไม่ใส่ใจนะ
ครับ
ผมก็เดินกลับมา จังหวะที่ผมเดินกลับมาเนี่ย ต้องบอกงี้ครับว่าผมก็เลยถามว่าเป็นไงไหมหลังบ้านเมื่อกี้เนี่ยเขาทำอะไรหกเหรอทำเลือดวัวหกไง แฟนผมอ่ะเขาพูดว่าป้า ตอนเขาอะเข้าไปในครัวเขาทำเสร็จหมดแล้วนะ
อ้อ
ไม่มีอะไรหกด้วยเขาทำเสร็จหมดตั้งนานแล้วคือเขารอเขาเขารอจนพระจนพระจนถึงเวลาพระฉันเนี่ย
เออ
เอ้าเหรอ ทำไมอะพระเปล่าป้าเหมือนป้าได้กลิ่นเลือดมันแรงมากเลยก็คงกลิ่นนั่นแหละกลิ่นมันคาวอยู่ แต่แฟนผมเขายังไม่รู้สึกอะไรนะตอนนั้นนะครับ จนถึงพอพอพระอ่าทานอ่าทานเสร็จอ่าฉันเสร็จอะไรเสร็จใช่ไหมครับ
อืม
ทีนี้ก็จะมีเหมือนกับสวดรอบสุดท้ายก็คือจะมีการกรวดน้ำใช่ป่ะ
ครับ
คุณนัท ก่อนตอนที่ผมอ่ะนั่งอยู่อ่ะพอก็สวดเสร็จแล้วจะมีการกรวดน้ำเนี่ย ตัวผมเองอยู่ด้านหลังซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับเจ้าของบ้านนะฮะคนที่เป็นเจ้าของบ้านต้องเข้าไปรับถูกไหมฮะ
เออ
พอเขากรวดน้ำเสร็จปุ๊บหลวงพ่อบอกว่าให้เอาที่กรวดน้ำเนี่ย ไปเทต้นไม้หน้าบ้าน ผีบ้านผีเรือนจะได้รับด้วย เขาเน้นคำนี้เลยนะผีบ้านผีเรือนจะได้รับด้วย
ครับ
แล้วทันทีที่เหมือนกับอ่าพี่เขยเขาลุกขึ้นแล้วก็เดินไปประตูหน้าบ้านไม่มีอะไรขวางเลยนะ โถที่ใส่น้ำอ่ะที่ใส่ขวดน้ำอ่ะ อารมณ์อยู่ๆหล่นเลยหล่นแล้วก็น้ำกระจายหน้าบ้านเลย
อืม อืม
หลวงพ่อบอกให้กลับมาทำใหม่ทำอีกรอบหนึ่งสองรอบคือหล่นทั้งสองรอบเลย
เหรอ?
ใช่ผมก็แบบงงมากเลยบอกทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะก็คือผมอะไม่ได้ถามอะไรมากมายเพราะว่าผมยังไม่รู้จักพี่เขยเขาเขาดีใช่ไหมครับ
เออ
หลวงพ่อทำเองคราวนี้เหมือนเขาเดินลงเดินเหมือนทำเสร็จรอบที่สามนะหลวงพ่อท่านเดินไปเทเองแต่รอบนี้ไม่หกเดินไปเทเทที่อ่าอ่าตรงตรงต้นไม้หน้าบ้านอยู่ตรงประตูหน้าบ้านพอดีผมมาเดินออกไปขณะที่ท่านกำลังเจิมหน้าบ้านอยู่นะครับผมจะเดินไปอยู่ตรงหน้าบ้านแล้วหันเข้าตัวบ้านเนี่ยผมจะสามารถเห็นมองเห็นชั้นชั้นที่สองตรงระเบียงถูกไหมฮะ
ครับ
คุณนัทผมเห็นผู้ชายคนหนึ่งเป็นผู้ชายประมาณกลางคนใส่สูทสีเทาหันหลังให้นะไม่ได้หันหน้ามานะ
เออ
หันหลังให้แต่สูทเปื้อนเลือดท้ายทอยเขามีแต่เลือด
โอ้โฮ เออ
อันนี้คือต้องบอกว่ากลางวันแสกๆอ่ะ
ครับ
ผมก็เฮ้ยแล้วก็เอามืออุบปากก้มหน้าลงมาสักพักผมเห็นแฟนผมมองมาผมกวักมือเรียกกวักมือเรียกพอแฟนเดินผมแฟนผมอะเขาเดินมาใช่ไหมครับผ่านหน้าบ้านมาผมก็เดินเข้าไปหาแฟนผมผมก็ชี้บอกมีคนอยู่ข้างบนใครมีใครอยู่ข้างบนเขาอยู่ข้างล่างกันหมดออกมานี่ออกมานี่พอผมพาพาแฟนเดินมาเนี่ยแล้วให้เขาชะเง้อมองอ่ะคือมันไม่มีแล้วคุณนัท
เออ
ผมก็แบบเฮ้ยแต่ว่าที่ผมเห็นข้างบนมันมันมันมีราวตากผ้าผมก็เข้าใจว่าเอ้าที่เห็นมันเป็นผ้าที่ตากอยู่หรือเปล่าวะหรือว่าตาฝาด
อืม อืม
ผมเริ่มรู้สึกไม่ดีกับบ้านหลังนี้แล้วนะตอนนั้นอะ
ครับ
แต่ผมยังไม่รู้คำตอบตั้งแต่เดินผมได้กลิ่นเลือดแล้วผมก็แบบเอาวะคงไม่มีอะไรหรอกมั้งทีเนี้ยก็คือวันนั้นน่ะก็ต้องใช้ต้องบอกว่าพอพระกลับไปแล้วเนี่ยไปส่งพระเรียบร้อยแล้วจะมีคนขับรถตู้กลับไปส่งใช่ไหมฮะ
ครับ
พวกผมก็อยู่ที่งานในบ้านกันจนเสร็จงานจนช่วงเย็นปุ๊บอะไรปุ๊บเนี่ยเก็บโต๊ะเก็บเต็นท์เรียบร้อยแล้วก็เคลียร์บ้านกำลังจะกลับกันจู่ๆแฟนผมเขาเดินออกมามาป้าเอารถมอเตอร์ไซค์เก็บเข้าบ้านเร็วทำไมอ่ะเดี๋ยววันนี้นอนนี่นะพี่สาวให้นอนด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอ่ะจะไปทำบุญที่ที่วัดกัน
อืม
เอาเอางั้นเหรอคือผมติดอ่างเลยนะเอางั้นเหรอ
นอนนี่ อืม
ใช่
อืม
ผมก็แล้วจะให้นอนตรงไหนอ่ะ
ครับ
ข้างบนน่ะพี่ญาติข้างบนมันจะมีแบบสองสามห้องนอนใช่ไหมครับก็คือจะมีญาติๆเขานอนเต็มหมดแล้วแล้วก็มีเด็กด้วยผมก็แบบแล้วจะนอนตรงไหนอ่ะเขาก็นอนข้างล่างกับเขานี่แหละอยู่กันสองคน
อืมอืม
เพราะว่าพอตอนที่พระกลับใช่ไหมครับก็จะมีการเก็บอาสนะจากนั้นก็จะเอาเฟอร์นิเจอร์เนี่ยกลับเข้ามาใส่เหมือนเดิมนะฮะก็จะผมก็จะนอนตรงโซฟากันช่วงหัวค่ำอ่ะมันยังไม่มีอะไรคุณนัท
ครับ
แต่พอตกประมาณสามทุ่มกว่าเนี่ยความที่เพลียกันน่ะจากงานตั้งแต่เช้าเนี่ยพวกพี่สาวเขาเนี่ยขึ้นข้างบนกันหมดแล้วขึ้นนอนข้างบนกันหมดแล้วผมอ่ะก็จะนั่งอยู่แล้วแฟนผมเขาก็เหนื่อยใช่ไหมครับเขาก็จะนอนตักผมจังหวะที่เขานอนตักอ่ะผมก็เอ๊ะจะพูดให้แฟนฟังดีหรือเปล่าวะ
อ้อ เออ
ไม่เอาดีกว่าเงียบ สักพักผมก็ขอตัวไปสูบบุหรี่หน้าบ้านก่อน ผมก็เดินไปสูบบุหรี่หน้าบ้านแฟนก็อยู่ในบ้านนะคนเดียวเขานอนแบบเหมือนมันก็นอนรอผมอะสักพักหนึ่งเหมือนเขาเดินออกมาตามบอกป๊าเสร็จสูบบุหรี่เสร็จยังเออเสร็จแล้วเสร็จแล้วรีบเข้ามาในห้องรีบเข้ามาในบ้านเดี๋ยวนี้เลย บอกทำไมอ่ะเออเข้ามาเถอะ พอผมเข้ามาปุ๊บทำไมมีอะไรนี่ง่วงขนาดต้องรอเลยเหรอ เปล่าไม่ใช่ป๊ามีคนกระทืบบ้านว่ะ
เออ
ฮะใครกระทืบบ้าน
เออ
เสียงมาจากข้างบนน่ะตะกี้อ่ะ ตอนที่ป๊าเดินออกไปสูบบุหรี่อ่ะแป๊บเดียวเองอ่ะเสียงมันแบบตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บก็บอกคนเดินหรือเปล่าบอกมันไม่ใช่มันเสียงเหมือนบางอย่างเขาก็แทกอ่ะอารมณ์เหมือนคนก็กระทืบแบบเอาเท้ากระทืบพื้นแล้วมันสนั่นไปทั้งทั้งทั้งชั้นสอง
อืม อืม
ผมก็บอกใช่เหรอใช่พูดไม่ทันขาดคำนะคุณนัท
ครับ
ผมนั่งอยู่ตรงโซฟาหน้าทีวีแต่ว่าปิดแล้วนะ เสียงมันมาจริงๆมันเป็นเสียงแบบเหมือนคนกระทืบจริงๆอ่ะคือเราแยกออกทันทีเพราะถ้าเป็นถ้าเป็นเสียงกระทืบนะ
อืม
มันทืบกับตุบตุบตุบ แล้วจุดที่ผมนั่งเนี่ยต้องบอกว่าบันไดมันอยู่ทางด้านข้าง แต่ว่าผมไม่ได้นั่งอยู่ใต้บันไดนะจะอยู่เยื้องมาหน่อย ใช่ไหมครับมันจะเป็นบันไดวนอะที่อ่าวนซ้ายขึ้นไปจะมันจะมีชานพัก
เออ
ผมก็พยายามแบบเงยหน้ามองเฮ้ย ใครกระทืบอยู่ข้างบนวะ ผมก็จะขึ้นไปดูด้วยกันไหม จะขึ้นไปกับแฟนผม พอผมขึ้นไปกับแฟนปุ๊บเนี่ย คุณนัท ตรงหน้าห้องอ่ะชั้นสองเนี่ยคือมันเป็นเหมือนกับ ต้องใช้คำว่า มันก็จะมีจะมีอ่าจะมีโต๊ะอ่าเขาเรียก หิ้งพระที่เขาทำบุญเมื่อตอนเช้าแล้วเพิ่งจะเอาขึ้นมาใช่ไหมครับ
เออ ๆ ๆ
แล้วตรงนั้นน่ะตรงหน้าหน้าห้องอ่ะมันจะเป็นเหมือนกับมันเป็นมันเป็นพื้นที่โล่งๆแล้วผมพยายามแบบนึกตะกี้เนี่ยเสียงจุดที่เขากระทืบแบบมันมันจุดไหน ซึ่งมันตรงกับจุดที่ที่ผมนั่งอ่ะซึ่งตรงนั้นมันไม่ใช่ห้องอ่ะมันเป็นพื้นโล่งๆอ่ะถามว่าใครเป็นคนกระทืบ
ครับ
ผมก็
โอ้
เฮ้ยตัวเข้าไปดูในห้องไปดูห้องดูดูดูในห้องเจ๊ก่อน พอเปิดเข้าไปปุ๊บเนี่ย ผมไม่รู้ว่าแฟนผมเห็นหรือเปล่าแต่ผมเห็นชัดเจนนะ ผู้ชายคนที่ผมเห็นเมื่อตอนเช้าอ่ะ ใส่สูทอ่ะแต่ยืนหันหลังอ่ะอารมณ์อยู่ยืนอยู่กลางห้องแล้วแฟนแล้วแบบพี่เขยเขาอ่ะนอนอยู่บนเตียงแฟนเขาก็นอนอยู่ข้างๆล่างแล้วก็มีลูกเขาอยู่บนเตียงด้วยคือเหมือนกับผู้ชายคนเนี้ยยืนหันหลังให้ผมนะ ใส่สูทมีคราบเลือดอยู่ปลายเตียงแล้วกระทืบพื้นตุ้มตุ้มตุ้ม
โอ๊ย
กระทืบพื้นบอกเฮ้ย มาออกมาก่อนออกมาก่อน บอกอะไรป้าเสียงเสียงมาจากไหนได้ยินเสียงเหรอได้ยินแล้วเมื่อกี้เห็นว่าใครกระทืบไม่เห็นแฟนบอกไม่เห็น แต่เปิดห้องอ่ะเปิดห้องไปด้วยกันแต่แฟนไม่เห็นมีผมมีผมคนเดียวที่เห็นผู้ชายคนนั้น
โอ้ ครับ
ผมเลยบอกมามาลงมาก่อนลงมาข้างล่างก่อน ลงมาตั้งหลักก่อนต้องใช้คำว่าตอนต้องตั้งหลักแล้วผมเริ่มไม่ดีแล้ว
อืม
พอลงมาตั้งหลักปุ๊บ เสียงอะมันเงียบไปรอบนี้เงียบไปเลยเงียบไปยาวเลย พูดเลยมามานอนเถอะ คงไม่มีแล้วละมั้งแต่ผมก็ยังไม่กล้าเพราะว่าเพราะแฟนผมอะเขาเป็นคนกลัวผีมาก
อา
ผมก็เลยแบบไม่อยากอยู่ห่างแฟนใช่ไหมครับผมก็จะให้แฟนผมนอนตัก แล้วหน้าบ้านมันเปิดไฟอยู่ก็คือจะเปิดไฟตรงประตูบ้านพอดีด้านนอกนะฮะ
ครับ
ผมก็จะปิดไฟตรงล็อบบี้อ่าตรงตรงตรงหน้าทีวีที่ผมนั่งอยู่เนี่ย แล้วมันก็จะมีไฟที่เป็นไฟแบบดาวไลท์เหลืองๆฮะตรงบันไดส่องลงมาสลัวสลัวนึกออกใช่ไหมครับ
อืม ๆ อืม
แสงที่เราเห็นในห้องในห้องมืดที่ผมอยู่ตรงห้องรับแขกเนี่ยจะมีแค่แสงจากประตูหน้าบ้านเข้ามากับแสงตรงบันไดลงมา
ครับ
จุดอื่นจะค่อนข้างมืด รอบนี้ แฟนผม นอนตักเอาหัวตักที่ขาที่ขาผมนะ แล้วผมเนี่ย จับข้อมือเขาอยู่ แฟนผมก็นอนไปแล้วผมก็เหมือนกับว่านอนเหยียดขาไปซึ่งมันเป็นโซฟาแบบที่เป็นเป็นยาวโซฟายาวแล้วมันมันพิงได้ ผมก็เหยียดไป รอบเนี้ยกระทืบจริงๆแต่กระทืบแปลกคุณนัท
ครับ
เสียงกระทืบมันไม่ใช่จุดเดิม มันเป็นเสียงเหมือนคนกระทืบเท้าแล้วเดินลงบันไดมาด้านข้างซ้ายผมเลย
อืมอือ ๆ ๆ
ตุบ ตุบอารมณ์เหมือนคนแบบเดินแบบย่ำแบบทหารย่ำอ่ะแรงๆอ่ะตบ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 แล้วเสียงอ่ะมันค่อยๆลงมาจากหัวผมนะตรงด้านซ้าย มาถึงชานพัก ผมค่อยๆหันไปใครกันแน่แล้วผมตอนนั้นความรู้สึกผมมาแน่นอนว่าเดี๋ยวต้องเห็นอะไรบางอย่างแน่นอน คุณนัทแล้วจริงๆด้วย สิ่งที่ผมผมถึงขั้นต้องใช้ว่าถึงขั้นช็อกเลยนะ ช็อกแล้วถึงขั้นต้องหลับตาเลยอ่ะ
เออ
คือสิ่งที่ผมเห็นมันเป็นร่างของผู้ชายคนนั้นอ่ะที่ใส่สูทอ่ะแล้วก็เดินแบบเดินย่ำกระแทกลงมาแต่เท้าที่ผมเห็นคือเท้าเขาไม่ได้ติดพื้นอ่ะ
อ้าว โอ้โฮ
เสียงต้องบอกว่าเสียงมันเป็นเสียงย่ำแต่เขาเหมือนลอยลงมาแล้วปลายเท้าลากพื้นลงมา
เออ
ที่ท่านผมช็อกเลยคือหน้าเขาไม่มีคือหน้าเขาโบเข้าไปแบบเป็นเบ้าโบแล้วเลือดเต็มขอบหน้าเลย
โอ้โฮ
คือหน้านึกออกไหมเขาว่าหน้าเหมือนโดนถูกควักออกทางเบ้าหน้า
อืม อืม
คือไม่มีเบ้าหน้าเลย
ครับ
อารมณ์แบบเหมือนคนถูกอะไรบางอย่างกระแทกออกมา นึกออกใช่ไหมฮะ
นึกออกครับ
ผมถึงขั้นแบบเฮ้ยหันมาแล้วแบบเงียบกำมือแฟนผมแน่นเลยผมก็หลับตาพอหลับตาทีนี้ปุ๊บ ผมก็ได้ยินไอ้เสียงอ่ะเหมือนกระแทกเนี่ยมันมาอยู่ตรงหน้าผมพอดีตรงปลายเท้าที่ผมนั่งอ่ะ
อื้อฮือ อืม
แค่ครู่เดียวแล้วแล้วมันกับเงียบไปทีนี้ปุ๊บมันก็จะเงียบยาวแบบเหมือนกับว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมแต่ผมไม่กล้าลืมตานะ ผมอะเหมือนกับเอามืออะที่ผมจับข้อมือแฟนผมอยู่ผมเขย่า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 ปุ๊บคือพยายามเขย่าเขย่าให้แฟนผมตื่นขึ้นมาผมจะได้แบบจะได้อยู่เป็นเพื่อนได้
อือ ๆ
เหมือนแฟนผมไม่ยอมตื่นแล้วผมพยายามแง้มตาขึ้นมาหลีตาขึ้นมา ซึ่งผมไม่เห็นผู้ชายคนนั้นแล้วนะ ผมก็ พอผมลืมตาขึ้นมาปุ๊บมองซ้ายมองขวา ความที่ตรงที่ผมนั่งมันมืด ผมก็เขย่าแขนแฟนบอกว่าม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 าลุกเร็วลุกเร็ว จู่ๆเหมือนแฟนผมอะ เขาสะบัดแล้วจับข้อมือผมแน่นเลย
ครับ
ผมก็เฮ้ยคิดว่าเขาน่าจะเห็นเหมือนกันหรือเปล่า
เออ ๆ
ผมก็ก้มไปมองคุณนัทคนที่นอนไม่ใช่แฟนผมแต่ไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะหน้าโบนอนตักผมอยู่
อุ๊ย บ้า
อันนี้ผมกระโดดแต่ต้องใช้คำว่าโซฟานี่ล้มเลยอ่ะ
อืม
คือล้มปึ้งไปเลยอ่ะคือกระโดดหนีอ่ะ
ครับ
คือกระโดดปล่อยหงปล่อยหัวไม่รู้ตอนนั้นน่ะเป็นแฟนผมหรือไม่ใช่ผมไม่รู้อ่ะ คือผมต้องใช้คำว่ากระโดดข้ามโซฟาจนโซฟาล้มทั้งตัวสนั่นห้องสนั่นบ้านเลย
อืม
จากนั้นผมก็ลุกขึ้นมาแล้วก็แบบมืออ่ะต้องใช้คำว่าผมต้องหาสวิตช์ไฟเพราะผมไม่ชินกับบ้านหลังนี้ผมไม่รู้ว่าไฟดวงไหนดวงไหนผมเปิดมันหมดเลยจับแผงแล้วมันเปิดมันหมดเลย
เออ เออ
เปิดขึ้นมาแฟนผมลุกขึ้นมานั่งพอดีซึ่งคนที่นอนอยู่เป็นแฟนผม
แต่เมื่อกี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ผมก็เลยป้ากลับบ้านเถอะไม่ไหวแล้วว่ะ ผมทำไมอ่ะป้าโดนผีหลอกจริงเหรอเออเดี๋ยวกลับไปบ้านก่อนค่อยเล่าให้ฟัง
เออ
แล้วคุณนัทตอนนั้นน่ะผมเงยหน้ามองนาฬิกาซึ่งนาฬิกามันอยู่เหนือทีอ่าเหนือทีวีขึ้นไป
ครับ
รู้ไหมตอนนั้นกี่โมง
กี่โมง
ห้าทุ่มกว่าเอง ยังไม่เที่ยงคืนเลย
เออ
ผมก็โอ้โหทำไมมันแรงอย่างนี้วะ ผมก็เลยแบบกลับเถอะกลับเถอะมา บอกป้าแน่ใจว่าผีหลอกเออไอเสียงที่มาได้ยินน่ะแหละผีชัวร์ ผมก็เหมือนกับว่า ถามว่าจะลาพี่สาวไหมบอกว่าตัวเองขึ้นไปกับเขาไปล่ะ บอกพี่สาวว่าเดี๋ยวจะกลับบ้าน ไม่ต้องบอกหรอกเขาคงรู้แหละ ก็ก่อนออกก็ล็อกประตูให้เขาแล้วกันแล้วเดี๋ยวเช้าค่อยโทรไปบอกเขา
อืม อืม
เออว่าเราเจออะไรแต่อย่าเพิ่งบอกตอนนี้ให้เขานอนไปก่อน พอผมสตาร์ทรถปิดประตูแล้วออกมาได้เนี่ยขณะที่ผมกำลังขับจะออกเนี่ยมันต้องผ่านบ้านยายป้าคนที่ผมบอกอะ
เออ ๆ ช อา โอเค
ป้าเขาตั้งเหมือนกับกำลังนั่งแบบซักผ้าหรือตากผ้าอยู่หน้าบ้านนั่นแหละช่วงดึกๆนะผมก็งงว่าป้ายังไม่นอนเดี๋ยวโอ้โหป้า ยังไม่นอนอีกเหรอ บอกยังยังอันนี้จะกลับแล้วเหรอโอ้โหอยู่ไม่ได้หรอกป้าป้าเขาแบบเขาวางวางนู่นวางนี่แล้วเขาเดินมาล้างมือล้างไม้อ้าวจะกลับแล้วเหรอก็เห็นวันนี้โหกำลังสนุกสนานกันอยู่เลยโอ้อยู่ไม่ไหวแล้วป้าผีหลอกดิ อ้าว คิดว่าไม่มีใครโดน
เออ
บอกป้าคืออะไรป้า คือจริงๆอ่ะป้าก็อยากจะบอกแหละแต่ป้าไม่กล้าบอกเพราะบ้านซื้อมาใช่ไหมบอก
ครับ
ใช่ครับป้าก็คิดว่าเออคงไม่น่ามีอะไรหรอกมันเห็นพระเอามาพระมาทงทำบุญทำบุญ ป้าป้ารู้อะไรป้าบอกหน่อยดิ ป้าพูดได้เหรอป้าพูดมาเหอะผมเพิ่งจะโดนตะกี้แฟนผมก็โดน
เออ
เขาบอกว่าบ้านหลังนี้เขาเปลี่ยนมาหลายมือแล้ว ตั้งแต่เจ้าของเก่าเราตายไปเนี่ย คือแต่ละคนที่มาอยู่อ่ะไม่มีใครอยู่ได้เลย
ครับ
ไม่มีใครอยู่ได้เกินสามวันว่าจะซื้อหรือจะเช่าก็แล้วแต่
อืม
เจ้าของบ้านเก่าที่เขาปล่อยเช่าก็คือแฟนมันเขาเป็นเมียของเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านคือผัวเขา
อืม
เขาบอกบ้านหลังเนี้ย ป้าย้ายมาอยู่ตอนป้าสาวๆเลย บ้านหลังนั้นเขาบอกว่าเขาทำเป็นบ้านหลังที่ใหญ่ที่สุดในซอยเพราะว่า แฟนเขาที่เป็นที่เป็นเจ้าของบ้านนะครับเป็นผู้ชายเนี่ยเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับอ่ามันกับผ้าผ้าฝ้ายหรืออะไรที่ที่โด่งดังตัวเอาโด่งดังแล้วกัน
อือ ๆๆ
ผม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 ได้ยินชื่อแล้วผมรู้ว่าว่าดังจริงๆสมัยก่อนชื่อดังจริงแต่ผมไม่พูดแล้วกันแล้วเขาบอกว่าตัวผัวเขาเนี่ยขับจากัว
ครับ
ใช่ไหมครับเป็นจากัวผมไม่รู้หรอกว่ารุ่นไหนแต่ถ้านึกนึกตอนนั้นก็น่าจะเป็น เอ็กซ์ เจ นะฮะในสมัยนั้นน่ะเขาบอกประมาณสามสิบกว่าปีที่แล้วตอนหมู่บ้านเนี่ยสร้างใหม่ๆบ้านหลังเนี้ยเขาเหมือนเขาสั่งทำโดยเฉพาะเลย
เออ
แล้วเขาอยู่กับลูกสาวเขาสองคนนะแล้วก็มีเมียเขาหนึ่งคนมีอยู่วันหนึ่งอ่ะป้าเห็นว่าเหมือนมีคนขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีรถตู้เข้ามาด้อมๆมองๆหน้าบ้าน แล้วป้าเดินไปถามว่ามาหาใครเจ้าของบ้านเข้ามาตอนเย็น
เออ
คนพวกนั้นอ่ะเหมือนกับว่าก็ไม่ได้ใส่ใจแล้วก็ออกไป แค่ช่วงเย็นน่ะก็เห็น เจ้าของบ้านเนี่ยเขาขับรถเก๋งของเขาเข้ามาจอดหน้าบ้าน
ครับ
ป้าก็ยืนแบบตากผ้าอยู่หน้าบ้านก็เลยมองเข้าไปไอ้มอเตอร์ไซค์ที่มาช่วงเช้าช่วงบ่ายมันเหมือนกับมันขับตามเข้ามาแล้วมันเลยรถคันนี้ก็ไปท้ายซอยแล้วกลับรถออกมาป้ากำลังยืนมองอยู่ ตอนแรกป้าสงสัยว่าทำไมทำไมไม่ทักเลยเพราะว่าตอนบ่ายเข้ามาคิดว่าน่าจะรู้จักกัน
อืม
ที่ไหนได้คือตัวผู้ชายที่เขาเดินที่เขาเป็นเจ้าของบ้านเดินลงจากรถมาแล้วเปิดเหมือนกับเปิดท้ายรถแล้วก็หยิบถุงถุงน่าจะเป็นถุงกับข้าวถุงอาหารซึ่งจะกลับมากินกับบ้านกับกับกับครอบครัว
เออ เออ
ขณะที่เขากำลังเปิดรั้วบ้านอยู่อ่ะเขาบอกผู้ชายที่อยู่บนอ่าที่อยู่ตรงมอเตอร์ไซค์ลงมาจากท้ายมอเตอร์ไซค์คนหนึ่ง และชักปืนเดินไปที่ด้านหลัง
อุ๊ย
ของผู้ชายคนนี้แล้วก็ลั่นไกเขาตรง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 ท้ายทอย
ท้ายทอย อืม
ใช่แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นปืนอะไร แต่เท่าตอนนั้นบอกว่าตอนนั้นมีข่าวด้วยป้าเขาบอกว่าอะไรเจ็ดเจ็ดนี่แหละ
โอ้โฮ
เขาบอกว่ายิงแล้วระเบิดเลยทั้งหน้าเลย ผมว่าน่าฟังดูแล้วถ้าจำไม่ผิดได้สามห้าเจ็ด
อืม
เมื่อก่อนสามห้าเจ็ดไม่ต้องพูดถึงถ้ายิงระยะขนาดนั้นนะคือเบ้าหน้าไม่เหลือแน่นอน
โอ้โฮ เละ
คือข้างหลังอ่ะมันอาจจะรูอาจจะแค่นิ้วโป้งหรือใหญ่กว่านิ้วโป้งแต่ข้างหน้าที่ออกนี่คือไม่เหลือแน่นอน
อืม อืม
คือหวังผลระยะแบบนั้นอ่ะ เขาบอกว่าหลังเนี้ยหลังพอหลังจากตายปุ๊บเนี่ยบ้านหลังนี้ก็แบบกิจการเขาก็ซบเซาลงน่าจะเป็นน่าจะเกี่ยวกับเรื่องการขัดแย้งเรื่องธุรกิจมากกว่า
ครับ
จากนั้นก็เหมือนกับว่า คือเขารู้สึกว่าเจ้าของบ้านเหมือนไม่ปลอดภัยอยากจะกลับไปอยู่บ้านกับบ้านแม่เขาก็เลยปล่อยบ้านหลังนี้ไป แต่ปล่อยบ้านหลังนี้แต่ว่าทุกคนที่มาเนี่ยคือไม่มีใครอยู่ได้เลยแม้แต่คนเดียว
อืม อื ม ๆ
พอจากนั้นผมก็กลับโอ้โหผมกลับก่อนแล้วกันป้าเดี๋ยวเช้าค่อยมาบอกพี่สาวเขาตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ในบ้าน
ครับ
ผมก็กลับบ้านไปอันนี้ขอตัดส่วนที่ไม่สำคัญออกเลยนะผมกลับบ้านไปผมยังไม่คุยกับแฟนผมถามว่าม้า
อืมๆ
ตอนที่นั่งอยู่กับป้า เจออะไรไหม ป้ารอเช้าก่อนได้ป่ะบอกเออโอเคโอเคได้ คุณฮัทตื่นเช้ามาเจ็ดโมงครึ่งประมาณเจ็ดโมงครึ่งกับแปดโมง
ครับ
พี่สาวโทรเข้ามาบอกให้ไปช่วยกันที่บ้าน ไปช่วยยกของที่บ้านหน่อยผมก็งงยกของอะไรวะ
เออ
ผมก็เลยรีบขับมอเตอร์ไซค์ซึ่งมันเป็นวันหยุด ผมขับรถมอเตอร์ไซค์ไปพอไปถึงปุ๊บผมเห็นหน้าบ้านอ่ะเป็นรถหกล้อจอดอยู่ ข้าวของขนออกจากบ้านแล้วขึ้นบอกเอ้า ขนออกมาทำไม พอเข้าไปปุ๊บก็ถามเหมือนกับผมก็ถามเจ๊
เออ
บอกเจ๊อยู่ไม่ได้ว่ะ พี่พี่อาเฮียเขาก็อยู่ไม่ได้ละเดี๋ยวเรื่องเรื่องบ้านที่จะซื้อเดี๋ยวจะคุยกับเจ้าของเก่าเขาดูเขาทำไมอ่ะ คือตัวพี่เขยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อคืนอ่ะมีผู้ชายไม่มีหน้าขึ้นมาเหยียบหน้าอกแล้วก็ชี้หน้าบอกออกไปจากบ้านละออกไปจากบ้านกู
โอ้โฮ อืม
แล้วเขาบอกว่าทุกคนที่นอนอยู่ชั้นสองฝันแบบเดียวกันหมดเลยโดนแบบเดียวกันหมดคือเหยียบหน้าอกทุกคนเลย
ครับ
ผมก็เลยเล่าให้ฟังเมื่อคืนผมก็โดนผมก็เล่าให้ฟังเลยว่าที่ผมเล่าตะกี้เนี่ยโดนอะไรบ้างเขาบอกโอ้โหเรื่องทำไมไม่บอกเมื่อคืนก็หลับกันหมดแฟนก็เลยถามม้าเมื่อคืนม้าเจออะไรจริงๆอยากจะบอกแหละแต่ไม่กล้าบอกทำไมอ่ะก็ไม่รู้ว่าฝันหรือเปล่านะแต่รู้ว่ามีผู้ชายตอนที่นอนตักป้าอยู่อะเห็นเป็นผู้ชายคนหนึ่งไม่มีหน้าใส่สูทสีเทานั่งทับหน้าอกเขาอยู่เขาขยับไม่ได้โอ้โหชัดเจนละแสดงว่าตอนที่มันนั่งทับอะคือมันนอนตักผมเรียบร้อยแล้วนะ
อืม โอ๊ย เออ ครับ
อันนี้คือในมุมที่ที่แฟนผมโดนเรื่องลี้ลับผมคิดว่ามันน่าจะออกทำนองนี้มากกว่า
โอ้ อืม อืม
ไอ้เจ้าไอ้เจ้าเจ้าของบ้านตัวเนี้ยคือต้องการให้ผมเห็นแบบนี้แต่ต้องการให้แฟนผมเห็นแบบนั้น
ครับ
ผมก็เลยเข้าใจว่าโอ้เขาห่วงบ้านละเดี๋ยวไอ้เรื่องส่วนเรื่องขายอ่ะผมไม่ได้ถามอะไรมากมายเลยเพราะว่าจากนั้นพอช่วยเขาขนของเสร็จโอ้โหต้องใช้คำว่าขนของเสร็จภายในสองชั่วโมงออก
อืม
ออกนอกบ้านคือในบ้านโล่งเลยนะแค่สองชั่วโมงคือเร็วมากแป๊บเดียวเอง
ค รับ ๆ
เขาก็เอาของเนี่ยไปไว้ที่หมู่บ้านของของอ่าของญาติเขาก่อนจากนั้นผมก็กลับบ้านกันแล้วก็พากันไปทำบุญที่วัดแถวแถวพระรามสองเนี่ยแถวบ้านผมนี่แหละก็คือไปไปทำบุญที่วัดทำอะไรมาปุ๊บจากนั้นน่ะผมก็ไม่ได้ตามเรื่องแล้วบ้านหลังนี้มีการขายต่อหรือเปล่า
อื มๆ อืม
เรื่องราวก็จะประมาณนี้ครับนะ
โอ้โฮ พี่โน้ต เอาเสียแบบขนลุกเลยนะ
ครับ
เอาจริง ๆ นะ
<chuckles> ครับผมนี่ขนาดนี่เป็นเรื่องแรกที่ไม่ใช่บ้านตัวเองนะที่โดนไปโดน <chuckles>
คือเข้าใจ เออ เอาจริง ๆ นะผมว่า วิ ด ดวงวิญญาณเขาคงหวงบ้านเขาอยู่อะ แล้วก็อาจจะยังไม่หมดอายุขัยด้วยซ้ำไป
ผมโอ้โห
ยังวน วนเวียนอยู่นั่น แล้วก็ด้วยความที่เขาโดน
ครับ
อืม เขาโดนฆาตกรรมนะ
ฆาตกรรมอ่า อ่า
แน่นอนบวกกับความแค้นที่เขามีด้วยอะ
ครับ
แล้วก็หวงบ้านด้วยอะ
โอ้โห
แล้วก็
ผมก็ว่าอยู่ผมก็ว่าอยู่เออคุณผมลืมไปอีกนิดนึงลืมไปนิดนึงตอนไปทำบุญตอนไปทำบุญที่วัดก็คือไปวัดวัดที่ที่หลวงที่เรานิมนต์หลวงพ่อมานี่แหละ
เออ อะไรอะ เออ
ใช่ก็คือไปทำไปไปไปทำบุญกับท่านทำสังฆทานกันแล้วตอนที่กรวดน้ำแล้วท่านพูดมาสั้นๆบอกว่าเขาอะมองมาที่ผมใช่ไหมเขาบอกว่าตอนที่เขาสวดอยู่เขาก็ได้กลิ่นเหมือนกันพระรูปนี้เขาได้กลิ่นเหมือนกันได้กลิ่นเขาเลยเขาก็ลืมตาเขาเห็นผู้ชายไม่มีหน้ายืนอยู่ข้างหลังผมผมก็ว่าแล้วทำไมกลิ่นมันถึงแรงขนาดนี้
อ๋อ อืม ยืนใกล้
แต่ผมเออเออแต่ผมหันซ้ายหันขวาไงไม่ได้หันหลังไปไง
ๆ อืม โอ้โฮ
ครับ <chuckles>
อืม ทุกวันนี้บ้านหลังนี้ก็ยังอยู่
ไม่รู้เลยผมบอกเลยไม่รู้ว่ายังอยู่ไหม
ไม่รู้ อืม ๆ
ครับ
โอ้โฮ ไม่ต้องถามอะไรเยอะเลยครับ เข้าใจเลยอะนึกถึงตอนที่เขาไปยืนอยู่ในห้องของ
ครับ
ของ ของพี่
ครับ
ของพี่โน้ตอะ แล้วเขายืนกระทืบเท้าอะ
ครับ
แล้วก็มอง
ครับ
มอง มอง นั่นแสดงเหมือนเขาแบบไม่พอใจใครวะเนี่ย
ไม่พอใจ
มานอนอยู่บนที่นอนเรา
ประมาณ
มามานอนอยู่ในบ้านเรา
ประมาณนั้น น่าจะประมาณนั้น
เออ โอ้โฮ พี่วาวาเอบอกว่า ดาร์ก ส โหดสุด ๆ เล่าได้มันมาก
<chuckles> เขาต้องต้องขอโทษนิดนึงอะเพราะว่าอารมณ์มันปาไปเพราะว่าเหตุการณ์ที่ผมเจอมันอารมณ์นั้นเลยอะมันเวลาเล่าผมก็เลยอาจจะมีแบบอาจจะมีอารมณ์นิดนึงต้องขออภัยด้วย
นะ อืม เออ
<chuckles>
พี่ Teddy Teddy Bear บอกว่า เกินคำว่าหวงบ้านไปไกลแล้วครับแบบนี้
<chuckles>
นะครับ แล้วก็พี่มานี่บอกว่า ใครจะได้เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เนาะ
ต้องบอกว่าหลังเนี้ย
โอ้
บ้านหลังเนี้ย ทุกวันเนี้ยผมขับรถเวลาไปส่งลูกค้าก็ยังผ่านอยู่หมู่บ้านนี้นะแต่ผมไม่ได้เข้าไปนะ
ครับ
ยังผ่านอยู่
โอ้โอ้
ยังผ่านอยู่บ่อย
เดี๋ยวนะ เรื่องนี้ผ่านมากี่ปีพี่ อ๋อ โอเค นานแล้วเหมือนกัน
ๆนานแล้ว คือตอนที่เขาตายน่าจะหลัง หลังปี สี่สิบ ประมาณ ประมาณ ยี่สิบ กว่าปี
อืมๆ
เพราะหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านเก่าครับ
ครับพี่โน้ต โอเค
ครับ
พี่โน้ต ขอบคุณมาก โอ้โฮ หลายคนส่งมา เอ่อ คุณภัทรวลันบอกว่าเล่ามันมากค่ะ
ขอบคุณครับ
นะครับ เอ่อ คุณ The Ghost All Style สวัสดีค่ะ สวัสดีนะครับ พี่อรทัยว่าเล่าดีมาก ๆ ค่ะ ตื่นเต้นมากเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยครับผม
นะฮะ โอเค ขอบคุณพี่โน้ตเช่นกันนะครับ แล้วก็ก่อนจะวางสายกันไป
ครับ
พี่โน้ตมีอะไรจะฝากไหมเอ่ย?
ครับ ฝากตัวกับหัวใจไว้ก่อนนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย <chuckles>
อุ๊ยๆ อุ๊ย อุ๊ยตาย ทำ ทำไมต้องทำเสียงหล่อด้วยครับพี่โน้ตครับ
อ๋อต้องเสียงหล่อไว้ก่อนครับขายไม่ออกแล้วครับ
อา
ตอนนี้ขายไม่ออกแล้ว
<laughs>
ต้องเสียงหล่อไว้ก่อน <chuckles>
อุ๊ย ๆตาย ๆ ๆ โอเคพี่ รักษาสุขภาพ
ครับผม
พักผ่อนเยอะ ๆนะพี่
ครับ เช่นกันครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ